นี่คือ Thermaltake รุ่นใหม่เขาเรียกว่า Thermaltake Tower 600 Mid Tower จาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันถึงเรื่องเคสที่เรียกได้ว่าโอ้โห และโด่งดังเหลือเกินกับตระกูล Tower นั่นเองนะครับที่จริงแล้วมันชื่อว่า The Tower นะ Thermaltake The Tower 600 อะไร 300 อะไรประมาณนี้แต่ว่าอธิบายอย่างนี้ก่อน Thermaltake เนี่ยจะมีรุ่นที่มันดูก็รู้ว่ามันเป็นเคสของ Thermaltake นี่แหละนะครับมันมีไม่กี่รุ่นหรอก อย่างเช่นถ้าเราเคยเห็น Divider ที่เป็นรุ่นตัดกระจกที่เป็นกระจกครึ่งนึงเป็นกระจกอีกครึ่งนึงเป็นเหล็กอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Thermaltake เหมือนกันทั้งตัวตระกูล Divider ตระกูล P นะ P1 P2 P3 ไอ P3 ที่ผมเคยเห็นอยู่นะครับ P7 P8 อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รวมถึงซีรีส์ Tower นะครับคือซีรีส์ Tower เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่เท่าที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตัวเดียว หรือว่าซีรีส์เดียวในตลาดที่ทำออกมานะคือเขาดีไซน์ออกมาจากตึกนั่นเองนะครับซึ่งมันจะมีตั้งแต่รุ่นเล็กสุดนะครับ The Tower 100เนี่ยผมเคยประกอบไปนะ The Tower 100 The Tower 300 The Tower 300เนี่ยถ้าใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยมันดังมากเลยนะดังจากไหนอะเคสมินเนี่ยนก็เป็น The Tower 300 เคส Iron Man ก็เป็น The Tower 300 จุดเด่นของ Thermaltake อีกอย่างนึงก็คือว่าเขามีสีให้เราเลือกค่อนข้างเยอะ สีแปลกตาแปลกใจที่เราเจอค่อนข้างเยอะเคสปกติแล้วทั่วไปอาจจะมีแค่ black and white หรือว่าสีขาวและสีดำแต่ว่าพอมาถึงยี่ห้อ Thermaltake เนี่ยเขาจะมีสีให้เราเลือกค่อนข้างเยอะ The Tower 300 เป็นตัวฮิต แต่จุดอ่อนคือมันใส่เมนบอร์ดได้แค่ Micro ATX The Tower 500 มันก็เหลี่ยมๆไป อันเนี้ยเขาเรียกว่า Thermaltake Tower 600 เนี่ยที่เป็น Mid Tower ตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยคือตัวที่ออกมาเพื่อเหมือนกับมองง่ายๆ คือมันเหมือนกับ The Tower 300 ขยายร่างขึ้นมา กลายเป็น The Tower 600 นั่นเอง คือมันจะใหญ่ขึ้นพื้นที่ภายในเคสเยอะขึ้น เพราะว่าอันเนี้ยสามารถใส่เมนบอร์ดปกติได้ละ แล้วก็การดีไซน์ทุกอย่างนั้นจะคล้ายๆเดิมนะ ผมว่าจะคงคล้ายๆเดิม แต่ว่าอาจจะมีฟังก์ชันต่างๆนานามากมาย และนี่คือรุ่นใหม่ครับ Thermaltake Tower 600 เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกผมมองว่าเปิดตัวราคาไม่แพงนะครับผมมองว่าเปิดตัวราคาไม่แพง Thermaltake Tower 600 ครับ สีแรกคือสี Snow นะครับ Thermaltake จะไม่เรียกเคสสีขาวว่า White ครับแต่เขาจะเรียกว่า Snow ก็คือ Snow White นั่นเองกับคนแคระทั้ง 7 นะครับและนี่คือ Snow White นะครับนี่คือคนแคระทั้ง 7 ไว้ก่อนไอ้ Thermaltake Tower 600 Snow ราคานี้อยู่ที่ 5,190 ถือว่าไม่แพงนะครับ คราวนี้มันก็จะมีสีอื่นอีก Hydrangea Blue Hydrangea Blue ราคาเท่ากันคือ 5,190 ตัวนี้ 5,190 เท่ากัน แต่ว่าที่มีเลข 25 นี่คือเป็นสีใหม่ที่ออกมาเพื่อฉลองครบรอบ 25 ปี Thermaltake นั่นเองนะครับ 5,190 เหมือนกันหมดเลย มีสี Hydrangea Blue ครบรอบ 25 ปี อันนี้สีมัทฉะ Green Tea เห็นไหมสีมัทฉะ คืออันนี้เป็นเหมือนสีของชาเขียว ถ้าเข้มกว่านี้จะเป็นสีเขาเรียก military green หรือว่าสีเขียวทหาร แต่ว่าอันนี้คือสีเขียวอ่อนจะเป็นมัทฉะนะครับ อันนี้คือ Hydrangea Blue Hydrangea Blue ให้อารมณ์เหมือนกับว่ามันเป็นเหมือนสีฟ้าผสมกับสีน้ำเงิน มันจะแบบฟ้าจางๆหน่อย แต่ว่าไม่ใช่น้ำเงินแบบน้ำเงินจ๋านะ แล้วก็ไม่ใช่ฟ้าจ๋า แต่เป็นแบบผสมกันนะครับ แล้วก็ black white อันนี้คือปกติเวลาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับจะราคาเท่ากันหมด ไม่ว่าจะเป็นสี white สี Hydrangea Blue แล้วก็สี Matcha Green Tea แต่ว่าสี black อ่ะตัวเนี้ยจะถูกกว่าเพื่อนคือ 4,990 เออน่าสนใจนะครับ น่าสนใจ Tower 600 เนี่ยจะเป็นเคส ATX จากซีรีส์เคส The Tower คือเคสแนวตั้งสุดคลาสสิกอย่างซีรีส์ The Tower นั่นเองจาก Thermaltake นะครับ มาพร้อมกับรูปทรงจริงแล้วมันเป็นรูปทรงปริซึมนะ8เหลี่ยมมันสามารถที่จะวางตั้งได้ด้วยนะครับ เห็นไหมรองรับเมนบอร์ดที่เชื่อมต่อแบบซ่อน connector ได้คือ BTF ได้นะครับ ซ่อน connector คือพวกใส่การ์ดจอไว้ข้างหลัง หรือว่าใส่ motherboard ไว้ข้างหลังอะไรประมาณนี้ถ้าอย่าง ASUS เขาเรียกว่า ASUS BTF Series MSI เขาเรียกว่า Project Zero แล้วก็ตัว Gigabyte จะเรียกว่า Project Stealth Series นั่นเอง แล้วก็ตัวเนี้ยชุดน้ำเนี่ยรับได้สูงสุดถึง 420 มม ที่ด้านขวา แล้วก็ 360 มม ที่ด้านซ้าย แล้วก็ตรงเนี้ยมันสามารถที่จะปรับเป็นแนวนอนได้ด้วย เป็นสไตล์แคปซูล คือปกติมันเป็น The Tower อย่างงี้ใช่ป่ะ มันสามารถที่จะปรับเป็นแนวนอนได้ด้วยนะครับเป็นแนวนอนได้ด้วย โดยการใช้ขาตั้ง แต่ว่าขาตั้งเนี่ยเป็น optional นะหรือว่าขายแยกนั่นเองนะครับ รองรับการติดพัดลมนะครับ 120 มม ได้สูงสุดจำนวน 13 ตัวว้ารับเยอะนะ 13 ตัวแล้วรองรับ 140 มม ได้ 9 ตัวนะครับ ประกอบไปด้วย panel ที่เป็น Tempered Glass ความหนา 3 มิล ถือว่าหนามากนะสำหรับตัว Tempered Glass เนี่ยความหนา 3 มิลจำนวน 3 ชิ้น 3 ชิ้นเนี่ยตรงนี้คือจะเป็นบริเวณด้านหน้า ด้านข้าง ด้านข้างก็จะรองรับหมด และตัวเนี้ยมันสามารถที่จะแกะออกได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องใช้น็อตอะไรนี่เห็นไหมมันเจาะรูไว้หมดแล้ว แล้วก็รอบๆของเคสเนี่ยจะเจาะรูระบายความร้อนไว้หมดเลยเห็นปะมันจะเห็นลักษณะที่มันแบบโปร่งแสงโปร่งใสขึ้นมานะครับโอเคไหมมันจะมีพัดลมขนาด 140 มมเนี่ยจำนวน 2 ตัวที่ด้านบนติดตั้งมาแล้วจากโรงงานนะครับความยาวการ์ดใส่ได้สูงสุด 280มิลลิเมตรก็ถือว่าสูงอยู่นะครับด้านบนรองรับ 110 มมจำนวน 3 ตัว 140 มมจำนวน 2 ตัว ด้านซ้ายรองรับ 120 มมจำนวน 3 ตัว ด้านบน PSU cover เนี่ยมันใส่ PSU cover ได้ด้านบนตรงนี้นะครับเราเลือกใส่ power supply ได้นะจะบนหรือล่างได้หมดนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยรองรับพัดลม 120 มม หรือว่า 140 มม ก็ได้นะครับด้านหลังรองรับ 120 มมจำนวน 2 ตัว รวมถึง 140 มมจำนวน 2 ตัวได้เช่นเดียวกันนะครับหม้อน้ำด้านซ้าย 360 มม ไปจนถึง 120 มม ด้านขวารับหมดเลย 420 มม ไปจนถึง 120 มม รองรับการติดตั้ง storage เยอะครับ ฮาร์ดดิสก์1ตัวครับ 3.5 นิ้ว แล้วก็ SSD ที่เป็น SATA 2.5 นิ้วเนี่ยจำนวน 3 ตัว พอร์ตเชื่อมต่อด้านบนของตรงเนี้ยนะครับก็จะมีพอร์ต power button นะครับ มีไฟสีขาวนะครับ มีฮาร์ดดิสก์ LED นะครับ ก็คือว่าการทำงานของฮาร์ดดิสก์ถ้ามัน storage ทำงานหรือมีการโหลดอะไรอยู่มันเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็จะมี USB Type A 3.0 เนี่ยจำนวน 4 ช่อง 3.2 Gen 2 Type C อีก 1 ช่อง แล้วก็มี HD Audio Reset Button นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยทุกสีตรงนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 4,190 แต่ว่าจะมีสีดำที่มันถูกกับเพื่อนคือ 4,990 ตรงนี้ การดีไซน์ที่จริงแล้วผมเองไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าสุดท้ายแล้วการดีไซน์ตรงนี้มันเป็นลักษณะของ upside down ซึ่งเอาจริงแล้วผมประกอบมาโคตรเยอะผมต้องบอกก่อนครับอย่างสีนี้ชัดเจนเลยครับพื้นในเวลาเราวางสังเกตดูนะเห็น layout ตรงนี้ไหม layout ตรงนี้มันคือใส่การ์ดจอนะถ้าเราใส่การ์ดจอซึบซึบซึบเข้าไปการเชื่อมต่อจะออกจากด้านบนเป็นต้นนึกออกปะจะออกจากด้านบนเป็นต้นการออกแบบค่อนข้างที่จะพิถีพิถันนะอันนี้ผมบอกเลยกระจกด้านหน้า3ด้านครับแกะนะกดออกไม่ยากครับมีแค่ press ปุ๊บกด press ปุ๊บดึงออกปุ๊บแล้วก็ดึงปุ๊บนี่ออกเลยระวังกระจกแตกด้วยนะครับอีวามันแตกมาแล้วสิ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยแค่บิดแค่นี้ออกได้เลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันทำมีเป็นเดือยอย่างดีเห็นปะเดือยอย่างดีเดือยล็อกอย่างดีเห็นไหมอันนี้จะเป็นตัวล็อกตัวหนีบของเขาเอาละโอ้โหตัวนี้โลโก้ Thermaltake ครับตัวนี้สามารถที่จะใส่ power supply ได้ข้างล่างเนี่ยใส่ power supply ตัวนี้คือใส่การ์ดจอตัวนี้อธิบายก่อนนะแยกก่อนนะนี่คือใส่การ์ดจอถือว่าปะใส่การ์ดจอแล้วก็เสียบสายตรงนี้ใช่ปะแล้วก็ power supply เนี่ยอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับเห็นไหมอันเนี้ยมันจะบอกว่ารองรับพัดลมได้กี่ตัวก็จะบอกไปแต่ตัวที่แถมมานะครับมันจะมีพัดลม2ตัวที่แถมมาอยู่ด้านบน2ตัวคือ140มิลจำนวน2ตัวทำให้เป่าออกขึ้นไปนะครับอันนี้เราสามารถแกะได้แกะได้แทบหมดเลยครับเห็นปะแกะปุ๊บเนี่ยเราจะเจออะไรอยู่ข้างในนี่เขาใส่ใจมาขนาด cable tie เขายังให้มาเลย นะครับตัวต่อจอตัวอะไรมารองรับการต่อจอก็ให้มาที่ค้ำการ์ดจอก็ให้มาเรียกว่า accessory เขาให้มาครบมากนะครับนี่อยู่ข้างในตรงนี้นะครับเห็นไหมทุกอย่างเนี่ยจะเจาะรูหมดเพื่อ air flow และเขาก็ไม่ลืมที่จะใส่ใจตั้งแต่ด้านล่างด้านล่างเนี่ยเขาจะให้ที่ดักฝุ่นมาด้วยนะเป็น anti dust คุณสามารถที่จะดึงออกมาได้นี่ กันฝุ่นด้านล่างมีกันฝุ่นด้านล่างมี นะครับเนี่ยรู้สึกว่าเขาทำมาดีมากเลยนะคราวนี้ด้านล่างก็หมดละมีโลโก้ TT อยู่ด้านขวาตรงนี้เนี่ยสามารถรองรับหม้อน้ำได้สูงสุดเนี่ย310 มม.อันนี้ได้3ตอนแต่ใครจะไปใส่หม้อน้ำ2ตัวถูกต้องป่ะแต่เนี้ยคือรองรับหม้อน้ำได้3ตอนและตรงเนี้ยเป็นจุดยึดที่ว่ามันสามารถใส่ ATX ได้เห็นไหมครับอันนี้เป็น A/M ใช่ป่ะแล้วถ้ามี A อย่างเดียวอันนี้คือ ATX เนี่ยมันสามารถใส่บอร์ดปกติได้แบบ ATX ได้อันนี้คือในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อที่พวกเมนบอร์ดทั้งหลายอันนี้คือการ์ดจอนะครับเห็นว่าคือครบหมดเลยองค์ประกอบครบแล้วคือทุกอย่างเป็นแกะออกได้หมดข้างหลังตรงนี้ก็สามารถแกะได้อีกโอ้เจ๋งว่ะ anti dust พร้อมนะครับแล้วก็จะมีรังผึ้งให้พร้อมอันนี้เหมือนเป็นประกับหลังที่เวลาเราเจอพัดลมเป่าลมออกมาอันนี้เป็น anti dust กันฝุ่นได้นะครับ เจ๋งดิเห็นปะคือแกะได้หมดแหละคราวนี้ข้างบนสุดเราสามารถที่จะแกะออกได้นะเพียงแค่จับขึ้นมาคือจุดเด่นของเขาคือมันสามารถเป็น toolless มันไม่จำเป็นต้องใช้แบบไขควงหรือสกรูอะไรเราก็สามารถแกะด้วยมือเปล่าได้นะครับเนี่ยแค่งัดขึ้นปุ๊บก็ออกมาละเห็นปะนี่แผงออกมาแผงออกมาเหมือนเดิมมี anti dust เหมือนเดิมเห็นปะ anti dust เป็นรังผึ้งเหมือนเดิมเห็นปะครับคราวนี้นะครับนี่คือด้านบนของเคสพัดลม140 มิล Thermaltake จำนวน2ตัวที่เขาแถมมาให้นะครับแล้วก็จะมีจุดที่เวลาเราต่อการ์ดจอก็สามารถที่จะร้อยสายอะไรออกมาได้หมดผ่านช่องนี้หมดเลยนะครับเห็นปะเนี่ยผ่านช่องนี้หมดเลยหรือว่าจะผ่านช่องข้างๆก็ได้นะครับเห็นปะแล้วก็ใส่กลับเข้าไปได้มีรูให้ด้วยนะแล้วก็ใส่กลับเข้าไปใส่ง่าย ปึ๊บเห็นไหมจบละนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นรูเห็นไหมที่ให้สายออกมาดังนั้นเนี่ยเคสตัวนี้ไม่ได้เหมาะสำหรับวาง คือมันอาจจะเหมาะสำหรับวางข้างแต่วางข้างล่างจะสวยกว่านั่นเองครับปุ่มก็ชัดเจนนะครับปุ่มนี้ปุ่ม power ครับนี่ปุ่ม power ปุ่ม reset ครับนี่ LED ทั้งหลายครับ USB 3.0 หมดเลยนะ4ช่องนะครับมี Type C ให้ด้วย อันนี้เป็นไมโครโฟนแล้วก็แจ็คตรงนี้นะครับสวยงามนะครับโอเคไหมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นเหมือน The Tower 300 ที่มันขยายร่างขึ้นมาเอง แล้วก็เคสที่ดีไม่ดีเนี่ยหนึ่งคือมันต้องไม่บาดมือ 2 คือมันต้อง functional คือหมายความว่าเราสามารถที่จะปรับแต่งแล้วมันต้องแบบเข้ารูปเข้ารอยกัน คือการทำให้วัสดุ 2 ชิ้นมาประกบกันได้โดยที่แบบทุกอย่างมันเหมือนเดิมอ่ะมันโอเคกันเพราะเรียกว่าไร้รอยต่อเวลาวัสดุทั้งสองอย่างมาเชื่อมกันเนี่ยสังเกตดูดิมันจะไร้รอยต่อหมดเลยเห็นไหมเมื่อกี้ผมแกะไปแล้วแทบไม่เป็นเคสเลยแต่อันนี้เรากลับมาเป็นเคสละดังนั้นเนี่ยมันง่ายต่อการเชื่อมต่อ มันง่ายต่อการจัดวาง แล้วมันก็ร้อยสายได้สวยแล้วคือเหมาะสำหรับคนที่ชอบแนวตึกอ้วนๆอย่างเงี้ยเห็นไหมสวยนะ ขนาดมันประมาณ The Tower 300นี่แหละ แต่ว่ามันจะแค่มันอ้วนขึ้นเพื่อรองรับเมนบอร์ด ATX และรองรับหม้อน้ำ3ตอนทั้ง 2 ด้านนะครับใส่การ์ดจอได้ยาวขึ้น ใส่ power supply ใส่พัดลมได้ทั้งหมด 13 ตัวก็ถือว่า work และที่สำคัญที่สุดคือราคาถือว่าเบามาก 5,190 แล้วมีให้เลือกหลายสีด้วยสำหรับสี Hydrogen Blue ตรงนี้สำหรับสี Matcha Green คือตรงนี้ และสี White คือตรงนี้ นี่คือ 5,190 หมดเลยนะครับ แล้วก็สี Black จะราคาเบาสุดคือ 4,990 ตรงนี้ผมเองไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ เพราะสุดท้ายแล้ว Thermaltake นั้นเป็นแบรนด์ที่อยู่กับผมมานานอยู่แล้ว แล้วผมเองก็ขาย Thermaltake ไปเยอะพอสมควรดังนั้นเนี่ย The Tower 600 ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในตระกูล The Tower ที่กำลังมาแรง The Tower 600 จริงๆแล้วมันคือ The Tower 300 ขยายร่างนั่นเอง และมันสามารถที่จะวางเป็นแนวตั้งได้อีกนะ ถ้าสมมติอยากวางเป็นแนวตั้งก็วางแนวนี้ได้ แต่ต้องมีขาตั้งนะเดี๋ยวผมวางให้ดู โอ้ยมันจะวางมันมาแนวเนี้ย เห็นปะมันก็โชว์เครื่องได้โชว์อะไรได้หมด ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ออกมาแล้ว ผมมองว่ามันจะแบบอ้วนๆกว่าเดิม น่ารักกว่าเดิม และใครอยากได้ซื้อแยกขายแยกก็5,000ถึง90 สีดำ4,990แต่ถ้าใครอยากประกอบก็ประกอบได้ที่ iHAVECPU ขอบคุณ Thermaltake ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ และผมบอกเลยว่า The Tower 600 เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ไม่ทำให้คุณผิดหวัง และนี่คือของดีๆจาก Thermaltake ครับ